สวัสดีครับ พบกับ Homeminer นะครับ วันนี้วันนี้เรามาแกะกล่องเจ้าตัว ที สาม นะครับ Innosilicon ห้าสิบ ที เอช นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเครื่องหน้าตาเป็นไงครับ อันนี้คือกล่อง Innosilicon นะครับ ห้าสิบ ที เอช นะครับ ห้าสิบ ที เอช ห้ามเหยียบนะครับ <laughs> หน้าตากล่องก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับ ตรงนี้เป็นด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราออกมาดูครับ ปึ๊บ นี่ครับเป็นตัวเครื่อง ก็ครับสั่นนิดนึง ตัวนี้ เดี๋ยวกลับด้านก่อน จะแถมสายมานะครับ เป็นหัวจี้ละแต่ว่าเดี๋ยว อ่าผมจะ ดูให้นะครับว่าจะมีสายเปลี่ยนเป็นหัวไทยให้ ตัวนี้ใช้เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ จะใช้กับสายทั่วไปไม่ได้ เครื่องค่อนข้างใหญ่เหมือนกันครับ เอาเรื่อง ตัวนี้มีพัดลมด้าน หน้าและด้าน หลังสองฝั่งนะครับ power ใหญ่เอาเรื่องครับ ปึ๊บ นี่ อันนี้พัดลมด้าน หน้านะครับ ก็จะมี power พัดลมนะครับ แล้วก็ด้านหลัง ก็มี power พัดลมเหมือนกัน เดี๋ยวเอามาดูครับ ก็ จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ อยู่ตรงด้านหน้าเครื่องนะครับ สายแลน รีเซ็ต ไอ พี เซ็ต เหมือนเดิมครับ ก็ ตัวนี้ โมเดล ที สาม เอช นะครับ แรงขุด ห้าสิบ ที เอช กินไฟประมาณ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ power ลูกใหญ่มากนะครับ สามพัน รู้สึกจะเป็น สามพันสามร้อย วัตต์ครับ ตัวนี้ ให้กำลังขุด ห้าสิบ ที เอช พัดลม สี่ ตัวนะครับ พัดลมใช้ สิบสอง เซนธรรมดาครับ สามารถใช้กับพวก อ่า พัดลม เอส เก้า ได้ครับ แต่จะมีแจ็คใหญ่อยู่ สอง แจ็ค แล้วก็ แจ็คเล็ก สอง แจ็คนะครับ สายแพร คล้ายๆสายแพร เอส เก้า นะครับ แต่ว่าจะคนละตัว สาม เส้นนะครับ มี สาม การ์ดนั่นเอง ครับ เชื่อมต่อไฟแบบ ใช้ อ่า ตัว แผ่นนะครับ เชื่อมต่อ อ่า ครับ ก็ วันนี้ก็จบรีวิวตัว ที สาม เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Homeminer นะครับ ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ